สวัสดีจ้า วันนี้ครัวคุณหมวยเปิดนะคะ
บรรยากาศ
เย็นๆ ฝนตกลงมา หมวยก็มาทำเมนูล้างตู้เย็นนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแบบง่ายๆ นะคะ มีวัตถุดิบอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้ว ซื้อผักเพิ่มแล้วก็เส้นเพิ่ม แล้วก็เลือดไก่แค่นั้นเองเลยจ้า ทำบ่อยจนเป็นความเคยชิน รู้สึกว่ามันง่ายมากๆ
แล้วก็
มาฉีกเนื้อไก่ไว้นะคะ โครงไก่ของเราสองโครงก็เปื่อยได้ที่ก็มาฉีกไว้เช่นกันค่ะ เปื่อยมากๆ นุ่มมากๆ เลยนะคะ นี่ก็คือหอมมากๆ ลูกค้าท่านแรกก็จะเป็นน้องซันเดย์นะคะ น้องซันเดย์ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เส้นมาม่านะคะ เอาแค่ไก่ฉีกแล้วก็ผักนิดนึงค่ะ น้องซันเดย์ก็จะไม่ปรุงเยอะนะคะ น้องชิมน้ำซุปดูแล้วว่านัวก็จะเติมน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่พริกป่นอีกนิดเดียวค่ะ ประมาณนี้เลย เขาบอกว่าอร่อยมากๆ เลยแม่ อีกทีก็คือหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ น้องเป็นคนชอบทานเส้นทุกเมนูเลยนะคะ โดยเฉพาะมาม่า แต่แม่ก็ไม่อยากให้ทานบ่อยๆ นะ อาทิตย์หนึ่งก็จะให้ทานแค่สองครั้งจ้า หมูน้อยของแม่ก็คือกินไม่เคยเหลือสักรอบเลยค่ะ หลังจากนั้นแม่ก็จะมาทำพริกเกลือกินกับฝรั่งนะคะ ได้มาแบบถูกมากโลละ 20 บาทค่ะ ลูกค้าคนที่สองของเราก็จะเป็นคุณย่านะคะ คุณย่าก็จะมากินคนเดียวตรงนี้ ก็มาผัดมาม่าให้สามีค่ะ สามีบอกว่าฉันอยากกินผัดมาม่าแล้วก็จะมาเชียร์มวยด้วย ภาพอีกทีลุงแดงก็มานะคะ หิ้วหอยแครงมาด้วย แล้วก็มีจิ้งหรีดทอดมาฝากน้องซันเดย์ของโปรดเขาเลยนะคะ เขาก็จะเชียร์มวยกันในบ้าน เสียงดังสนั่นมากเลย ดูมวยใกล้จะจบแล้วแม่หมวยก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวมาให้ลุงแดงกับป้าฟ้าชิมนะคะ หลังจากนั้นก็กลับบ้านแล้วค่ะ ภาพมาอีกทีมาที่แม่หมวยกับป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊าบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวด้วย แต่เขากินไปแล้วนะคะ กินมาม่าไปแล้วทุกคน ไหนบอกว่าจะไม่กินก๋วยเตี๋ยว ดีนะแม่ทำเยอะ น้ำซุปก็คือหมดหม้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กินขนาดนี้ไม่ต้องไปถามหาความผอมค่ะ ไม่มีวันจ้า ดูน้ำซุปนะคะ หมดหม้อเรียบร้อยแล้ว ส่งน้องซันเข้านอนค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยด้วยนะคะ สวัสดีจ้า